ร่วมเปิดศึกโดย ภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นฟูจิ โลแลนเนเจอร์โค้ดแชมพูปิดผมขาว ไทยประกันชีวิต
หลายคนกำลังรอดูเขาบอกแล้วไงว่าลุ้นกับเราเช็คดวงกับเราที่นี่ที่เดียวก่อนใคร คุณผู้ชมอาจจะเห็นการแชร์นะแชร์คำตอบไปเรื่อยๆแต่ต้องบอกเลยว่าต้องดูที่เราเท่านั้น
ครับผม
มาเปิดศึกข้อที่2
ราศีใดในช่วงนี้มีเกณฑ์ขึ้นโรงขึ้นศาล
น้องพรีมตอบว่าราศีกรกฎค่ะพี่แขค่ะอีกแล้วเหรอลูกอีกแล้วเหรอ
หนูเห็นพี่เป็นคนเกลี้ยกล่อมอะไรหาเรื่องคนไปทั่วอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่คือว่าบางที เหมือนด้วยความที่ว่าพี่แขก็เหมือนจะใกล้จะแต่งงานแล้วด้วยถูกไหมคะด้วยความที่ว่าเป็นเรื่องระหว่างประเทศด้วยอาจจะต้องแบบมี
เป็นเรื่องระหว่างประเทศเลย
ที่อาจจะไม่ใช่เรื่องร้ายแต่ว่าอาจจะเหมือนเราต้องไปขออนุญาตหรือว่าต้องดำเนินเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็อาจจะต้องผ่านศาลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
โล่งใจเลยมันไปของมันได้เว้ย
ขึ้นศาล
เฮ้ยพิมพ์เก่งเว้ยอ่ะพี่ไม้ตอบว่าราศีเมษค่ะพี่ซัน
ครับผม
พี่จ๋าทำไมเป็นพี่จ๋า
ไม่คือก็ ขึ้นศาลมันก็อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะพี่นะ
ไม่มีอ่ะ
ก็อาจจะ
ศาลไม่ค่อยจะมีอะไรดีนะ
อ๋อเหรอครับผม
แบ่งสมบัติหรืออะไร
อะไรอย่างนั้นอาจจะอย่างนั้นก็ได้อาจจะมีอะไรอย่างนั้นแบบมีลาภเข้ามา
หลอกให้ผู้หญิงเซ็นกระดาษเปล่าไว้
ผู้หญิงเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยแก่มากแล้วก็ อาจจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้
ผู้หญิงเซ็นไหมผู้หญิงเซ็นไหมเซ็นด้วย
ไอ้ผู้หญิงก็โง่ไง
แล้วเซ็นชื่อเป็นนายแจ่ม
โยนมานี่เฉย
ก็เลยพัวพันกันอีลุงตุงนางรัศมีแขตอบว่าราศีกรกฎค่ะแขเองทำไมไม่ไว้ใจตัวเองนะคะลูกค้า
ไม่เพราะตอนนี้กำลังมีเรื่องอยู่ ด้วยการที่ลักษณะของแขค่อนข้างจะใส่ใจในเรื่องของคนไทยที่เล่นโซเชียลทุกวันนี้
แล้วไง
ว่าความเข้าใจของเขาที่ว่ามันเป็นพื้นที่สาธารณะสามารถเขียนด่าคนอื่นด้วยถ้อยคำหยาบคายก่อนหน้านั้นแขเคยโพสต์ลงอินสตาแกรมแล้วว่า ดาราเนี่ยเราเคารพในตัวประชาชนมากเพราะถ้ามีประชาชนจะไม่มีอาชีพนี้เรารักมากแต่ว่าเราไม่ใช่ที่ระบายถ้าหากว่าอยากคอมเมนต์ในข่าวของเราคุณใช้เหตุผล ไม่จำเป็นต้องเรียกเราว่าไอ้ก็ได้เรียกเราว่าแขสั้นๆก็ได้
พี่แจ็คตอบว่าราศี พฤษภค่ะตัวเอง
พลาดแล้วเราไม่รู้จริงไง
ทำไมอ่ะ
เพิ่งไปมาวันนี้
ไปโดนอะไรมา
ไปโดนอะไรมา
ขึ้นศาลมันเหนื่อยไหม
พูดจริงพูดเล่น
โอ้โห ตอนนั้นที่ประกาศแล้วพ่อแม่ผมตกใจเลยพี่ แต่ตอนนี้มันก็โอเคแล้วเพราะว่าเราก็แบบปรับตัวให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ตอนนั้น
แล้วทำอีกไหมทำอีกไหมจะทำอีกไหม
ผมก็พูดจาให้มันลงตัวเวลาออกรายการไหนผมก็พูดแบบไพเราะขึ้นแล้วผมก็ไม่มีแบบ พูดจาไม่ดีไม่ไปว่าคนนู้นคนนี้แล้วอะไรเงี้ย
นี่ทำแล้วใช่ไหมนี่ดีแล้วเหรอ
ดีแล้วเหรอ
เปลี่ยนได้แล้วเหรอ
ผมไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะ
แล้วจะเอาไง
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้
เนี่ยเป็นแบบเนี้ยเดี๋ยวก็กลับไปขึ้นอีก
โอ้ยเมื่อกี้ตอบใครเปลี่ยนเป็น โอ้
มาแก้ประโยคมาแก้แม่ที่คุณเจี๊ยบด่าผมเนี่ยแฟนคลับผมเนี่ยด่านะบอกเอาอีกเจี๊ยบเอาอีกเอาอีก
ใช่
พี่เจี๊ยบมันไม่เหมือน
ไม่ใช่ดิ
น้องโดน
เตือนไว้แล้วนะเตือนไว้แล้วนะ
ก็เลยตอบเป็นตัวเองพลาดซะแล้ว พลาดซะแล้วอ๋อเขาเป็นแฟนคลับแจ็ค เนี่ยเห็นไหมว่าไม่ได้เห็นไหม
เนี่ยโกรธแทนนะ
เนี่ยเขาไม่ชอบเจี๊ยบเลยเหรอ
ใช่ครับแฟนคลับ
ชอบมากเลยแล้วเวลาแจ็คมานะแฟนคลับตรงเนี้ยอยู่ตรงหน้าบริษัท
เป็นไง
ไปตายซะไปตายซะ ไปตาย
พี่จ๋าค่ะพี่จ๋าตอบว่าราศีกรกฎค่ะพี่แขค่ะ ทำไมเป็นพี่แข
ผมว่าไปออกรายการเนี่ยคนลุมพี่แขเยอะครับ
ใช่
แล้วบางทีเนี่ยเขาอาจจะโต้ตอบกลับโดยที่ไม่มีสติ แล้วด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนต่างประเทศด้วยบางทีเขาอาจจะไม่เข้าใจวัฒนธรรมคนไทย บางทีเขาอาจจะดราม่าใส่เขาก็ได้
ลำปางนี่นับเป็นต่างประเทศแล้วเหรอ
นี่เขามาจากสวีเดนนะครับ
ผู้ปกครองมารับเหรอ
แม่มึงมาแล้ว
พี่หอม
เขามีผู้ปกครองมารับเฮ้ยอะไรกันเร็วๆเขามารับแล้ว
โอ้ย
ไอ้ต้นหอมใส่ชุดคลุมท้องเหรอ
เด็ก
เร็วเร็วเร็วพี่ลิงบอกเร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 อ่ะไปต่อไปต่อไปต่อ
เมื่อกี้เป็นพี่แขครับ
เป็นแขนะนี่เล่นให้หอมเลยนะเนี่ย
นี่รายการเรื่องเนสซอรี่เลย
หนูจะตอบไหมถ้าไม่ตอบพี่จะปิดรายการแล้วนะ
เราให้เสร็จก่อนดีกว่า
ตอบเร็วหอมรีบ
ต้องเอาใจ
จะไปไหนจะไปไหน
นะเอาไงดีลูกเอาไง
มีงานเฮ้ยเร็ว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 
อ่ะอยากตอบอะไรก็ตอบเชิญ ตอบว่าราศีกรกฎค่ะ
รัศมีแข ทำไมถึงเป็นรัศมีแข
คือจริงๆตอนแรกคือคิดว่าเป็นพี่แขนี่แหละแต่เมื่อกี้พอเห็นพี่หอมเดินเข้ามาเนี่ย เอ๊ะหรือว่าซันจะโดน เป็นข้อหาพรากผู้เฒ่า แฟนคลับพี่หอมอย่าโกรธกันเราพูดเล่นเราสนิทกัน
วงเล็บวงเล็บสิวงเล็บสิวงเล็บ
ข้อหาพรากผู้เฒ่า
วงเล็บไว้
ไอตัวนี้โดนข้อหาพรากผู้เฒ่า
แต่ว่าคิดว่าเป็นพี่แขเพราะว่าเขาบ่นจะกินหมาของน้องหยาดมาหลายครั้งแล้ว
โดนแน่
คิดว่าน่าจะเป็นโดนข้อหาเรื่องการกินหมานี่แหละค่ะ
มาพี่เจี๊ยบตอบว่าราศี ราศีกรกฎค่ะเป็นพี่แขค่ะ
ดูจากกระแสกันแล้วกันนะฮะจากที่เล่ามานะฮะก็คือหนึ่งเลยไม่แน่อาจจะไม่ใช่เรื่องนู้นไม่ใช่เรื่องนี้อาจจะทะเลาะกับแท็กซี่ก็ได้นะครับแท็กซี่ไม่รับเป็นเรื่องทำไมไม่รับฉันก็ประชาชนเหมือนกันอย่างเงี้ยจากเรื่องเล็กๆก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ถึงก็ตบตีแล้วก็ขึ้นโรงขึ้นศาลได้
ไม่พี่เตรียมไม่ถ้าเป็นแท็กซี่หนูบอกเลยถ้าหนูโมโหถูกไหมหนูก็ยกรถเขาแล้วก็ทุ่มไป
นี่แหละทำลายสมบัติเขา
เมจิค่ะเมจิตอบว่าราศี พิจิกค่ะตอบเป็นหยาดนะทำไมคะ
อาจจะเรื่องการกินหมาเนี่ยแหละค่ะน่าจะใช่แล้วแหละ
ทะเลาะกันใช่ไหม
คงขึ้นคนเดียวไม่ได้คงอยากจะต้องไปขึ้นด้วย
เขาก็รักของเขาไงเขาเลี้ยงมาตัวเล็กตัวน้อยไอ้นั่นจะมาเล่นกับเขาจนเอาเป็นเอาตายไม่ได้
เดี๋ยวทุกคนใจเย็นๆแค่ขำๆโอ้ยใครจะไปกินหมาเพื่อนอะไรอ่ะ หมาของเขาเราจะไปกินได้ไงอุ้ย
ถ้าหมาวัดหมาชาวบ้านก็ไปอย่างนึง
ใช่อันนี้หมาคนรู้จักก็ไม่กินไม่ได้
ไม่อาจจะไม่ได้ฟ้องอะไรหรอกอาจจะเป็นแม่ไง
แม่เอาจริง
แม่ฟ้อง
ใช่
แล้วแม่คือแล้วแม่ฟ้องศาลไม่ได้เป็นศาลอาญานะ
ศาลพระภูมิ พี่ก๊อฟตอบว่าราศีกรกฎค่ะ
เดี๋ยวแต่ภาษาอังกฤษด้วย
เพราะว่าเขาชอบขู่กรรโชก ถ้าจำกันได้เขาขู่ว่าเขาจะจับเมียผมเนี่ยไปเป็นเมียเขา นะครับแล้วเมื่อกี้ก่อนที่เราจะออกมาในวันนี้
อาการเครียด
ใช่ฮะก่อนเราออกมาในวันนี้ฮะเขาได้คุยกับน้องมิ้นซึ่งผมอยู่ด้วยเขาบอกว่าถ้าหากว่าฉันเป็นผู้ชาย ฉันจะจับแกทำเมียเป็นคนแรก คนคนนี้ชอบขู่กรรโชกนะครับ เหมือนอย่างเช่นน้องหมาของน้องหยาดเหมือนกันก็ไปขู่กรรโชกเอาไว้ว่าคอยดูฉันจะจับแกทำเมีย
เอา
จะกิน
อ๋อกินเหรอ โอ้ยพังพังพังหมดแล้วกูไป
ดูสิมาพี่เฟิร์สงงไหมคะ
งงครับ
งงเนาะออกจากวงการไหม
ยัง
ใจเย็นใจเย็น
ไม่งงแล้วครับ
พี่เฟิร์สตอบว่าราศีกรกฎค่ะพี่แขด้วยพี่แขด้วยทำไม
ทำไม
แจมโดนแน่วันนี้
พี่คิดง่ายๆคือผมไม่ได้คิดอะไรมากมายผมมองพื้นๆเลย มองจากภายนอกเลยถ้าผมเป็นตำรวจอะชี้มาเนี่ย พี่เลือกใครอะ
เขาเป็นตำรวจเหรอ
ดูจากสารรูปแขโดนก่อน
ในข้อหาว่าหนูไปฟ้องเขาหรือว่าหนูเป็น
จำเลย
เป็นจำเลย
ครับสภาพคุณไม่น่าเป็นโจทย์
หน้าตาพี่ก็ผิดแล้วครับ
น้องหยาดตอบว่าราศีกรกฎค่ะ หนูพูดไปเลยลูกหนูพูดไป
ไม่จริงๆอ่ะหมีแห่เขาก็เป็นคนน่ารักนะ อัธยาศัยดี
ไม่ต้องเลยอย่าเกินนำลูกตบหัวเลยตบหัวเลย
ไม่คืออยากคิดว่าเขามีเรื่องในทางผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายด้วยไง คือผู้หญิงผู้ชายเนี่ยชอบไปลวนลามเขา บางทีบางคนเขาไม่อยากให้มาลวนลามหรือเขาอาจจะอุ๊ยเดี๋ยวจะหลุดว่าฉันก็ตุ๊ดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
หมายถึงมีแขกจะเริ่มก่อน
ใช่
ผู้ชายไม่ชอบ
ผู้ชายไม่ชอบก็มีปัญหากับผู้ชายได้
เดี๋ยวโป๊ะใส่กัน
ใช่ หรือบางทีไปยุ่งกับผู้ชายบางคนแฟนผู้ชายเขาก็โมโหอีกนึกออกป่ะ เขาเข้าใจไหมเนี่ยที่พูด
ก่อน
คือจริงๆเรื่องมันไม่ได้ยากหรอก แต่มาอธิบายยาก
อ๋อเหรอ
มา
ลูกชายเป็นไง
น้องยอดตอบว่าราศีกรกฎนะคะ
พี่แขเหมือนกัน
รัศมีแขด้วย
ทำไมครับ
ทำไมหนูไม่กลัวเขาแล้วเหรอเมื่อเช้ามาเหมือนหนูกลัว
เมื่อกี้จะทำร้ายร่างกายพี่แจ็คไง แต่จะขึ้นศาล
ยกเก้าอี้ไง
ใช่แล้วก็พอพี่เฟิร์สพูดถึงเรื่องตำรวจปุ๊บเขาตกใจเลย บอกว่าอุ้ยเป็นตำรวจเหรออะไรอย่างงี้เขาต้องมีอะไรปิดบังอยู่
นี่เขาเป็นคนสังเกตนะ
ช่างสังเกตจริงๆนะครับน้องยอดแถมข้อนี้พี่รัศมีแขเขายังโดนรุมท้าอีกว่าจะมีเกณฑ์ขึ้นโรงขึ้นศาลแต่จะถูกหรือเปล่าต้องให้อาจารย์ลิงฟันทิ้งเลย
อ้าวอาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์ขึ้นโรงขึ้นศาลคือราศี
ได้เหรอ
หาโจทย์นะ
ยัง